ต่อไปเชิญ พลตำรวจตรีสุพิศาลครับภักดีนฤนาถเชิญครับ
กราบเรียน ท่านประธานที่เคารพผมพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถ บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับวันนี้ผมจะมาขออภิปราย ขอแปรยติ นะครับในมาตรา 256/13 นะครับในเนื้อหาที่จะขออภิปรายคือในวรรคแรกขอแก้เป็น180วันและตัดคำว่าทุกประเภทในมาตรานี้นะครับ ส่วนในวรรค5ในตัดวรรค5วรรค6ออกครับแน่นอนครับและหนักแน่นชัดเจนครับท่านประธาน นี่ครับท่านประธาน หลักฐานครับท่านประธาน ไม่ใช่ใบเสร็จนะฮะหนังสือครับหนังสือ ความมุ่งหมายและ คำอภิปรายอธิบายประกอบมาตราเรียงมาตรานะครับท่านของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่ใช้อยู่ ผมเข้ามาครั้งแรกก็เปิดอ่านครับ ฝ่ายสำนักเลขาครับช่วยขอสักปึ้งนะครับมาแจกแถวนี้นะให้อ่านนะครับจะได้เข้าใจว่า มาตรานี้ทำไมถึงต้องเกี่ยวข้องหนังสือเล่มนี้ครับ เพิ่มเติมครับในวรรคนี้ คือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในวรรค3นะครับ เวลา240วันนั้น เดิมในร่างเดิมนะครับ เป็นการจัดทำตามรัฐธรรมนูญปี 40 สมัยก่อนก็ยังโบราณอยู่นะครับกระบวนการวิธีการจัดการก็คงยังชักช้าสมัยนี้เทคโนโลยีพร้อมแล้วครับ มีทุกอย่างเจ้าที่ในสภามีคนกดโทรเลขมีการพิมพ์รวดเร็วครับ180วันครับ พอแล้วนะครับ บ้านเมืองเปลี่ยนไปแล้วครับท่านประธาน ดูรัฐสภาสิเราสิครับกำลังมี ประสิทธิภาพมีความเร็วมีการสื่อสารมีการติดต่อมีการกดกริ่งสมัยก่อนไม่มีแล้วครับเดี๋ยวนี้ ดูโทรศัพท์ดูมือถือก็รู้แล้วครับต้องลงมาได้นะครับ มาตรานี้ครับ มาดูที่วรรค5 6เลยครับท่านประธานครับ การบริการยกร่าง ฟัง นะครับมันชัดๆในความมุ่งหมาย ท่านไปเปิดดูนะครับให้ไม่มีท่านขอสภาครับ ในประเด็นที่ท่านพูดกันในสภาแห่งนี้นะครับโดยเฉพาะ นะครับในความมุ่งหมายนี้ท่านเปิดหนังสือครับ หน้า 458 ถึง 460 เปิดเอกสารประกอบนะครับ ในข้อ 6 บรรทัด 15 เขียนว่ากรณีที่จะต้องจัดให้มีการ ออกเสียงประชามติก่อนดำเนินการนำร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมขึ้นทูลเกล้าถวาย หากเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ในเรื่องดังต่อไปนี้ 1คือการแก้ไขเพิ่มเติมหมวด1ทั่วไป นะครับ 2การแก้ไข เพิ่มเติมหมวด2พระมหากษัตริย์3และ4และ5อีกหลายประเด็นครับท่านประธานครับอยู่ในนี้ครับ แล้วเขียนไว้ทำไม ผมเข้ามาสภาแห่งนี้ครับผมก็อ่านเล่มนี้ครับผมเข้าใจว่า มันคือการเปิดประตูครับทิ้งไว้ แต่จะแก้หรือไม่แก้ก็อยู่ที่สสลไม่ใช่พวกผม อยู่ที่สสลที่มาจากประชาชนครับท่านประธาน ไม่ใช่ใครก็ได้มาจากการใช้อำนาจอื่นๆครับท่านประธาน นั่นคือสาระสำคัญให้กลับไปอ่านครับ หมวด1หมวด2สสลต้องทำทุกมาตราเช่นกันแต่จะทำหรือไม่ทำก็ไม่รู้ นะครับเพราะเขาเป็นผู้แทนของประชาชนที่เราเลือกมา เราตกลงกันนะครับ เราเพิ่งผ่านวาระ2ไปตะกี้ครับ256วงเล็บ8ครับก็เขียนเรื่องนี้ เราลงมติไปเมื่อกี้นี่เอง เอาเมื่อวานครับไม่ใช่เมื่อกี้ครับ ก็เปิดทางให้ท่านก็กลับไปดูครับเนี่ยในคู่มือเนี่ยสมุดนี่ครับวงเล็บ8เขียนอะไร ผมอ่านสั้นๆในกรณีร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมให้แก้ไขเพิ่มเติมหมวด1บททั่วไปหมวด2พระมหากษัตริย์หมวด15บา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 เขียนไว้ทำไมครับ ไม่งั้นก็ไม่ต้องเขียนครับ ถ้าจะห้าม นี่ไม่ได้ห้าม แต่เขายังไม่ได้ทำ คิดอะไรกันมากมาย นะครับ อะไรดีงามยุคเปลี่ยนสมัยครับท่านประธานครับสิ่งสำคัญคือกลัวอะไรกันนักหนาครับ ในมาตรา15มีมาตราเดียวที่แก้ไม่ได้คือ255เขียนไว้ชัดเจนครับในนี้เปิดก็ดูให้ครับถัดไปอีกหน้าเดียว255ครับชัดครับ255นี่ไม่ต้องบอกเลยครับ ว่าแตะไม่ได้เลยนะครับกำหนดเป็นข้อห้ามแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ จบครับอ่านเป็นครับกฎหมาย ท่านใดที่ยังอ่านไม่เป็นไปหาอ่านนะครับ ท่านครับ ควรแนะนำนะฮะ ท่านประธานกรรมาธิการด้วยครับ มันแก้ได้ครับเขียนได้ แต่อยู่ที่สสล อย่าทำกุญแจดอกนี้อีกเลยครับท่านประธานครับ และ สุดท้ายของสุดท้ายครับ ก่อนที่ผมจะขึ้นมาอภิปรายญัตตินี้มีท่านผู้ทรงเกียรติฝั่งหนึ่ง ซึ่งเสนอ คำแปรญัตติ แล้วมีการกล่าวขอบวกเพิ่มในมาตรา 175 ถึงมาตรา 183 ทำได้เลยครับท่านประธานช่วยตอบผมด้วยนะครับ ญัตติที่ส่งมาแล้วหรือคำแปรญัตติที่ส่งมาแล้วแล้วมาพูดในสภานี้ถ้าเพิ่มได้บอกผมครับผมขอสงวนคำแปลนี้ไว้ด้วยถ้าจะเพิ่มได้นะครับแล้วท่านประธานกรรมาธิการตอบผมด้วยเลยว่าที่ขอเพิ่มนั้นท่านผู้ทรงเกียรตินั้นเพิ่มได้จริงหรือเปล่า ถ้าเพิ่มไม่ได้บอกท่านไม่ได้ครับท่านประธาน งั้นผมจะขอสงวนคำแปรญัตตินี้ไว้นะครับและ ในความเป็นจริงครับท่านประธาน ทุกอย่างพวกเราทำขึ้นมาและ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ก็รู้มาแล้วว่าที่มามาจากไหน ใครเป็นคนทำ เขียนไว้ทำไม ถ้าไม่เขียนไม่ต้องมาใช้ครับ เนี่ยครับเล่มนี้เนี่ยคือใบเสร็จครับมีอ่านเลยครับรายละเอียดเขาเขียนว่าความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญเรียงมาตราครับเรียงมาตรา ครับขอบคุณครับผมไม่เห็นด้วยนะครับ ผมยืนยันว่าจงต้องตัด โดยเฉพาะวรรค 5วรรค 6ชัดเจนครับขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ